รายงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ หัวข้อ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยการเปิดชั้นเรียน Lesson Study ในมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชื่อเรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เรื่องระบบภูมิคุ้มกัน ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการเปิดชั้นเรียน Lesson Study ข้อมูลผู้นำเสนอ นางสาวกมลศรี สายพันธ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ที่มาและความสำคัญ ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงของบริบททางสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม การเมืองการปกครอง วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และการสื่อสาร กล่าวได้ว่าในปัจจุบันนี้คือยุคไร้พรมแดน การสื่อสารเป็นไปอย่างต่อเนื่องรวดเร็ว การจัดระบบการศึกษาที่ตอบสนองความต้องการของบุคคล สังคม และประเทศชาติ ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีศักยภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น การจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา นักเรียนยังไม่สะท้อนถึงการมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ชัดเจน ไม่สามารถอธิบายการทำงานของตนเองได้อย่างเหมาะสมและดีเท่าที่ควร การนำเสนอขาดลำดับขั้นตอนไม่สัมพันธ์กัน ไม่สะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการแก้ปัญหาที่เป็นระบบ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำ ด้วยความสำคัญและปัญหาดังกล่าว ในฐานะครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ จึงได้ดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เรื่องระบบภูมิคุ้มกัน ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการเปิดชั้นเรียน Lesson Study เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไป จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เรื่องระบบภูมิคุ้มกัน ให้มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เรื่องระบบภูมิคุ้มกัน โดยใช้การจัดการเรียนรู้ด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการเปิดชั้นเรียน Lesson Study ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษามาตรฐานและตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง ศึกษาและวิเคราะห์เอกสารงานวิจัยและผลงานทางวิชาการที่เกี่ยวข้อง สาม ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ร่วมกันวิเคราะห์เกี่ยวกับปัญหาคุณภาพผู้เรียน สี่ ออกแบบการจัดการเรียนรู้และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ห้า พิจารณาแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ปรับแก้ไขแผนการจัดการเรียนรู้ หก จัดกิจกรรมการเรียนรู้ เจ็ด สังเกตการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน แปด ประเมินผลและสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ เก้า พัฒนาและปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สิบ สรุปถอดบทเรียนเพื่อค้นหานวัตกรรมการแก้ปัญหา ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เรื่องระบบภูมิคุ้มกัน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้ปฏิบัติผ่านกระบวนการกลุ่ม ที่มีการวางแผน แบ่งบทบาทอย่างชัดเจน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เรื่องระบบภูมิคุ้มกันสูงขึ้น ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ครูผู้สอนมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผลที่เกิดกับชุมชน ส่งผลให้ผู้เรียนซึ่งเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่จะเป็นกำลังหลักในการพัฒนาชุมชนต่อไปนั้น มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีบุคลิกและอุปนิสัยที่ดี ได้รับการส่งเสริมให้เป็นพลเมืองดีของชุมชนต่อไปในอนาคต ประโยชน์ที่ได้รับ ประโยชน์ต่อนักเรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์เรื่องวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เรื่องระบบภูมิคุ้มกันสูงขึ้น และมีทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประโยชน์ต่อตนเอง มีทักษะในการวางแผนกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งด้านความรู้และทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง นวัตกรรมนี้ได้ออกแบบอย่างเป็นระบบ มีการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้อง ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องและเหมาะสมจากผู้เชี่ยวชาญ ก่อนนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แก่นักเรียน สอง นวัตกรรมที่สร้างขึ้น เปิดโอกาสให้นักเรียนมีการแสวงหา สืบค้นความรู้ อภิปราย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ช่วยเหลือกันในกลุ่ม จนสามารถสร้างองค์ความรู้ของตนเองได้ สาม สร้างการมีโอกาสเสวนาระหว่างกัน ซึ่งเป็นการนำเอาประเด็นปัญหาที่พบเห็นจากการปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนการสอน มาแลกเปลี่ยนกัน ทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเกิดการเรียนรู้และได้ข้อสรุปต่อปัญหาจากหลากหลายมุมมอง ก่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจ เพื่อช่วยกันปรับปรุงด้านการจัดการเรียนการสอนให้มีผลดียิ่งขึ้น จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาการเรียนการสอน ส่งผลให้ข้าพเจ้าผ่านการพิจารณา และมีคุณสมบัติให้เป็นครูผู้สอนดีระดับ Smart Teacher ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียน Lesson Study จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์